หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอ้ยทำไมมันถูกจังอะ
ใบให้เลยหลักหมื่นขึ้น
โห สิบหลักสิบล้านเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในช่อง GA Styes โดยวันนี้นะคะพวกเราจะมาในรายการ
หาอะไรทำครับ
<laughs> รายการหาอะไรทำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราจะมาทายราคาสินค้าของผู้ชายและผู้หญิง โดยสินค้าผู้ชายนะคะ ตัวเองก็จะเป็นคนหามาแล้วเขาก็เป็นคนทาย ส่วนสินค้าผู้หญิงเขาก็เป็นคนหามา แล้วก็ตัวเองเป็นคน
ถ่าย
ทาย เรามาดูนะคะว่าใครจะสามารถทายราคาสินค้าได้ใกล้เคียงที่สุด โดยเราจะเริ่มจากสินค้าผู้หญิงก่อนแล้วก็ให้ผู้ชายทายนะคะ
ได้
ไปดูกันเลย พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเรามาดูข้อแรกกันเลย
อะไรครับเนี่ยกระเป๋า
ใช่ มันคือกระเป๋าสตางค์
มีแบรนด์ไหม
ไม่บอกแบรนด์ดีกว่า
เอ้าเราจะถ่ายยังไงอะ
ก็ทายมาดิ ลองเดา ลองเดา
อันนี้หาหาจากไหน
หาใน Shopee
Shopee มีคนทั่วไปใช้เยอะไหมหรือหรือแบบจะต้องเป็นแบบพวกไงมีสตุ้งสตังค์หน่อยถึงจะใช้
คนทั่วไป คนทั่วไป
คนทั่วไปเออทำไมยากจัง
เอาเร็วๆโอ้โหง่ายมากเลย โอ้โหแค่นี้
rate น่าจะอยู่หลักร้อยไม่น่าจะเกินนี้
ตอบมา ตอบมา เท่าไหร่
สองเก้าเก้า
ทวนคำตอบ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทน่าจะใช่หรือไม่ใช่วะเออใช่แหละสองเก้าเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้า ราคาจริงๆก็คือ สองร้อยห้าสิบบาท
เอ้ยก็ใกล้เคียง
ต่อไปข้อที่สอง
ลิปสติก
ใช่ ลิปสติก
Into it เหรอ
ใช่ แบรนด์ทั่วไปที่ทุกคนใช้ได้ ในวัตสันก็มี ใน EVEANDBOY ก็มี ข้อนี้ก็ง่าย
ตามตลาดทั่วไปมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอต้องราคาสูงหน่อยถ้าตามตลาดไม่มีเออเซเว่นมีขายไหม
เซเว่นเหรอ ไม่แน่ใจ
ตอบเลย
เท่าไหร่
หกร้อย
หกร้อยเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบเก้าไหมใช่ไหม
ยืนยันคำตอบหรือยัง
ยืนยันคำตอบหกร้อยห้าสิบเก้า
คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกจัง
แท่งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แบรนด์นี้ก็ไม่เคยได้ยินด้วย
ข้อนี้ตอบห่างมาก หกร้อยเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบเก้าบาท
ไปข้อต่อไป
อะไรที่หนีบผม
เครื่องหนีบผม
เครื่องหนีบผม
นี่ไงที่เขาใช้อยู่เลยปัจจุบันเนี่ย
รุ่นยี่ห้อเดียวกัน
ใช่ ยี่ห้อนี้แหละ ให้ทายราคาเท่าไหร่
อันนี้ตามร้านเสริมสวยใช้กันเกรดเกรดเดียวกัน
ใช่ ใช่
ก็น่าจะแพงหน่อยเพราะว่าต้อง
ผมเขาถึงได้ตรงสลวยอย่างงี้ไง
หืมประมาณน่าจะพันขึ้นว่ะพันสองห้าสิบบาท
ยืนยันไหม
ยืนยันคำตอบพัน
เท่าไหร่
พันสองร้อยห้าสิบบาท
ราคาเครื่องหนีบอันนี้คือหกร้อยเก้าสิบบาท
ไม่ถูกอีกแล้ว
<laughs> ไม่ถูกไม่ใกล้เคียงเลย
ทำไมมันถูกจังนึกว่าจะเป็นพันขึ้นอะไรอย่างนี้
ห่างด้วย ใกล้เคียงข้อแรก ไปดู ข้อต่อไป
รองเท้า
รองเท้าแตะผู้หญิง
รองเท้าแตะอันนี้ขายตาม Shopee
Shopee ก็มี ตลาดก็มี ร้านรองเท้าก็มี
ไม่ใช่ของแบรนด์เนม
ไม่ใช่แบรนด์เนม
ไม่ใช่ของแบรนด์เนม
ห้องตรงข้ามยังมีเลยเนี่ย
ใช่อ่ะ
ใช่
ไปแอบดูมาตอนไหนเนี่ย <laughs> งั้นทายราคาเลยนะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ยืนยันไหม
ยืนยันคำตอบสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ราคารองเท้าคู่นี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
เฮ้ยแต่ก็ใกล้เคียงมันก็ไม่ได้
อะไรสองร้อยเท่าไหร่
ห้าสิบเก้า
โอ้โหห่างตั้งร้อยหนึ่ง
มันเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบเก้า
อ้าวห่างกันร้อยหนึ่งโอ้โห
ใกล้เคียงข้อแรกที่สุดละ ต่อไปข้อนี้
ชุด
ชุดเดรสผู้หญิง
อืมผู้หญิงสวยดี
เอ๊ะให้ดูเสื้อผ้าไม่ใช่ให้ดูอย่างอื่น ถ่ายมาเร็วๆ
เอวผู้หญิงคนนี้เท่าไหร่
ไม่รู้ ใครจะไปรู้ล่ะ
เป็นใส่แฟชั่นหรือเป็นแบรนด์เนมหรือยังไง
แฟชั่นธรรมดา
แฟชั่นธรรมดา
คิดนานจัง
อืมมันพลาดหลายข้อแล้วข้อนี้มันก็น่าจะถูกมันไม่น่าจะแพงมาก
เฮ้ย เสื้อผ้าผู้หญิงอ่ะ ก็ไปดูด้วยกันอยู่ จะมาคิดเยอะ
งั้นร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อะไรนะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยันคำตอบร้อยเก้าสิบเก้า
เดรสชุดนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
โอ้แต่ก็ใกล้เคียงอยู่
อันนี้ อันนี้ราคาใน Shopee
เออ
สรุปแล้วใกล้เคียงกี่ชุด
สองอัน
กี่อัน
สองอัน
สองอัน อันไหนกับอันไหน
มีข้อแรกกับข้อสุดท้ายมาต่อไปเป็นตาตัวเองบ้างเริ่มเลยข้อแรก
อะไรเนี่ย สมาร์ทวอช นาฬิกา
ใช่
ไม่เคยใส่ด้วยสิแบบเนี้ยเท่าไหร่ดีนะ
ไม่ถามอะไรหน่อยอะว่าเออมันเป็นยังไงงุ่นงี้
ก็มันดูเป็นดิจิตอลนี่ไงอืม มีสีให้เลือกสามสีด้วยชมพูขาวดำมันมีไอ้นี่ด้วยเหรอวัดคลื่นหัวใจกับก้าวอ่ะค่ะเขาเรียกอะไรอะฮะ
นะ
วัดอะไรอะ
จำนวนนับก้าวกับ
นับก้าวกับคลื่นหัวใจ
วัดอัตราการเต้นของหัวใจ
ไม่เคยใส่อะแบบเนี้ยไม่มีตังค์ซื้อ
ทายราคามา
เก้าร้อย
ยืนยันคำตอบไหม
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่ามันต้องแพงกว่านั้นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ
ยืนยันคำตอบ
อีน่ากลัวว่ะเออยืนยันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ราคาสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
เอ้ยทำไมมันถูกจังอะ
มันเป็นแบรนด์ทั่วๆไปตามท้องตลาด
เชงอะห่างเยอะมากเลยเราก็คิดว่าเพลง
ข้อต่อไป
อือหืออันนี้คืออะไรพัดลม
การ์ดจอ
ใช่เหรอ
คอมพิวเตอร์
มันเหมือนพัดลมมากเลยแล้วใครจะไปรู้เนี่ย
บางบางคนบอกเหมือนเตาแก๊ส
ใครจะไปรู้เนี่ย
การ์ดจอตัวนี้เพิ่งออกใหม่ล่าสุด
โอ้โหล่าสุดด้วยอืมรู้เรื่องมากมั้งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแบบรู้มากมั้งเอามาทายเนี่ยเอาอะไรดีนะ
เอาง่ายๆราคาใบให้เลยหลักหมื่นขึ้น
โหหมื่น
แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ
อย่าละไม่ใช่ละสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคิดก่อนว่าจะเท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นห้าป่ะสองหมื่นห้า
แน่ใจ
เออตอบ
ให้ให้ให้คิดอีกรอบนึง
คิดไม่ออกแล้วนี้แหละสองหมื่นห้านี่แหละ
ราคาการ์ดจอตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
เฮ้ยไม่ใกล้เคียงเลย
ราคาจาก Shopee
ไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะโอ้โหไม่ถูกไม่ใกล้สักอันเลยฮะ
ข้อต่อไป
กางเกงในผู้ชายโอ้โหอันนี้ในบิ๊กซีมีขายแน่เลย
อืม มียี่ห้อด้วย
เท่าไหร่วะวันนั้น
ออสโซ
ลอตโซ่
อืม
เท่าไหร่อะมันมีกี่ตัวสามตัวแพ็คหนึ่ง
ใช่
เอ่อร้อยเก้าสิบเก้า
ราคาใน Shopee นะ
ร้อยเก้าเก้าอะ
แน่ใจ
เอออะใครจะไปรู้ไม่ได้ซื้อไม่เคยซื้อกางเกงในผู้ชาย
เออแต่ก็อย่างน้อยก็เดินผ่านไปเจอบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละอะร้อยเก้าสิบเก้า
ยืนยันคำตอบ
เออ
ราคากางเกงในชายตัวนี้ ราคาอยู่ที่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
เอ้ย อันนี้ใกล้เคียงอยู่ ข้อนี้ใกล้เคียงสุดแล้ว นิดเดียวเองเจ็ดสิบบาท
อื
คนกันเองลดให้ก็ได้
ม
โอ้
ไปข้อต่อไป
สุดท้ายยังเนี่ย
ยังไม่สุดท้าย
โห เขาเรียกอะไรอะ
figure
figure ของ
เรื่องนี้ตัวเองก็ดูแล้ว
Iron Man
ฉากที่
เขาเรียกอะไร ดีดนิ้ว
อืม
ดีดนิ้ว
ดีดนิ้วล้างจักรวาล
แล้วก็ตาย
ของโทนี่สตาร์ค
มันต้องแพงแน่เลย มันเป็นของแบรนด์ใช่ไหม
ใช่
ใบให้ไหมว่าหลักอะไร ใบให้หน่อย
หลักพัน
หลักพัน อืม แนวนี้ด้วยสิเนาะ
อืม
อย่างก็จะรู้นะ ชอบมากมั้งเนี่ย เท่าไหร่ดีเนี่ย เท่าไหร่นะหลักพัน
อืม
สองพัน
ไม่บอก
สองพัน สอง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นแบบดูรายละเอียด detail มันด้วยว่าเออความละเอียดของมันน่ะมันละเอียดขนาดนี้
ห้าพัน เอา ห้าพัน
ยืนยันคำตอบ
ห้าพันเก้า เอา
แน่ใจ
เออ คิดไม่ออกแล้วนี่แหละ ห้าพันเก้า เอา
ราคาของ figure Iron Man ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท
เอ้ย ใกล้เคียง ข้อนี้ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงอะไรหายไปตั้ง
ห้าพันเก้า สี่ร้อย
หายตั้งสี่ร้อยเลย
ก็ใกล้มาละหลักพันแล้ว
มาข้อสุดท้าย ข้อนี้ไม่เกี่ยวของผู้ชาย แค่อยากเอามากวนตีนเล่น
มันคืออะไรอะ
ทิชชู่
ทิชชู่อะไรอะ
ทิชชู่ทอง
ทิชชู่ทอง เป็นแผ่นทองแท้เลยเหรอ
ใช่
อืม ใครจะเอามาเช็ดเนี่ย แขวนแขวนไว้ประดับดีกว่าเนาะ ใบได้ไหม
เป็นล้าน
โอ้ มีขายในไหนเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้หาจากเว็บสนุก ดอท คอม
เป็นล้าน ใครจะซื้อมาเช็ดเนี่ย ล้าน ล้านสอง
อืม
ร้านแรกไม่มีไงเลยต้องไปร้านสอง
อืม อย่ามามั่ว
ฮือนี่คืออะไร
อืม
ใกล้เคียงใช่ไหม
อืมไม่บอก
อืม ล้านสอง ล้าน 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 สาม สามล้าน เยอะไปเปล่าสามล้านเนี่ย เท่าไหร่ดีนะ ล้าน
เอาใบอีกทีนึง ขึ้นหลักสิบ
เท่าไหร่วะเนี่ย หน่วยติดร้อยพันสิบหลักสิบล้านเหรอ
ใช่
อืม สิบกว่าล้านเลยทีนี้ สิบห้าล้าน เอาเอาไป คนกันเองสิบห้าล้าน
ไม่มีทอน
ไม่มีทอน สิบห้าล้าน
ยืนยัน ยืนยันคำตอบ
เออ
ราคาทิชชู่ม้วนนี้อยู่ที่ สี่สิบล้านบาท
ไม่ใกล้เคียงเลย ไม่ถูกเลย ใกล้เคียงที่สุดกี่ข้อ
ใกล้เคียงก็คือ Iron Man กับกางเกงใน
กางเกงในใกล้เคียงสุด
กางเกงในหายไปเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท ตัวเองชนะเขาเหรอ
ใช่
ตัวเองใกล้เคียงกับเขาเหรอ
ตัวเองใกล้เคียงกับเขาเหรอ แต่ก็สองข้อเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
แต่พวกเลขไง
อืม
ความกว้างระหว่างเลขอ่ะโอ้โหของเขาสี่สิบล้านเนี่ย ตัวเองอ่ะดูเอาอะไรมาให้ทายก็ไม่รู้ เป็นยังไงกันบ้างคะจากที่เราได้ทายราคาสินค้าไปแล้วเนี่ยสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ แต่ละอย่างนี่คือทายใกล้เคียงถูกกันมากเลยดูเอามาแต่ละอย่างโห ใครจะไปทายถูกใช่ไหมคะ
ง่ายๆ
ง่ายตรงไหนง่ายตรงไหน
อืม อืมโอ้ง่ายจะตายถ้าตัวเองรู้ราคาพวกนี้ตัวเองรู้ใจเขาทุกอย่างไงอืม
อื มดูเลือกมาแต่ละอันสิดูเลือกมาเขาเลือกอันง่ายๆเอง โหถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง GA Styes
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะของ GA Styes เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย